แล้วมันหมาตัวนี้มันมากัดกูวะ เอ้าหมาไม่ได้เห่ากูนี่หว่ามันมากัดกูวะ
หอนไอ้เฮียไม่ได้เหรอ
นั่นแหละมันไม่ได้หอนไม่ได้เห่ากูอ่ะแต่คือคือมันวิ่งมากัดกูอ่ะ
เออ
มีภูความหวังที่จะมีทองห้าก้อนคือแบบสี่ก้อนยังริบหรี่อยู่ตอนนั้น
เอาเบอร์สี่แล้วเปิดกล่องตรงนี้มาอีกอะ เอ้า
ฮะ
ผมบอกให้เปิดกล่องเดียวแล้วไปเปิดข้างบน
อ๋อผมขอโทษครับ
มึงก็ไปเปิดกับเพื่อนทั้งหมด
สภาพ
มึงก็ก็ไปเปิดด้วยกันทั้งหมดเลยดิ ห้าก้อนเดียวเดียว
เดี๋ยวผมไปเปิดข้างบนสองกล่องกันเลยพี่
อ่ะกกล่องเนี้ยคือทองสามก้อนชัวร์
เพื่อนได้ทองยังเพื่อนได้ทองยังเบอร์สี่อะ
ได้พิมพ์เขียวใบเดียวครับ
เออ
เออแล้วกล่องผมน่ะเออสองละ กูไม่ได้ของแดงเลยไอ้เฮีย เอาให้มาห่อทำไมเนี่ย
กูตาย บนเขามันยิง กูว่าเขายิงกันที่ของ
ร้านค้ามีพี่ก่อสี่
โอเคครับ
โอ้โหหลบบอมไม่ทัน
ช่วยดิ
อยู่บนร้านค้าตัวหนึ่งครับ
โอเคครับ ชุบให้นะ บนเขากำลังบอกอะไร ค่ายให้ผม โอเคครับ อ่าปั๊ม
ครับครับผมวิ่งออกมาแล้ว
ยิงไหนน่ะ มันต้องอยู่ข้างนอกดิ
เออมันต้องอยู่ข้างนอกนี่ไงไอ้ภู
ไหนวะ
น็อกหนึ่งเพื่อน ตัวเจ็บมากอ่ะ แล้วก็อยู่ในโฟโมกเพื่อนอ่ะ
ล้มละ
เอาไปช่วยเพื่อน
ตายยังอะ โอเค
แบบนี้มีด็อกเด็ก อ่าเสร็จ
โอ้โหพ่อผมไม่ได้เฮียอะไรเลย
<laughs> กูได้หมดเลย
สภาพ เฮียอะไรวะตายเลย มีกอต้ากับเอ็มเคมันยิงกันเหรอ มันเอานี่น่าจะศพมันยิงกันอีกที โอ้โหเหี้ยเต็มตีเต็มเลย ขอของบางตี
บอสถ้ามันต้องเดินไอ้บอทพวกนี้มันต้องเดินซ้ายขวา ม่วงเป็นเนี้ยอะไร
โจเปียแดงแป๊ดเลยเหี้ย
ไปดูวัดโรงเรียนเวลาใกล้ๆด้วย
เออ ถอยไม่ได้เหี้ยอะไรเงี้ย ฮะ ขนาดเทสสี่กูยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะน่ะ
อืม
มันเปลืองครับบ้างโคตรแพงก็เปิดแค่นั้นลูกระเบิด